สวัสดีครับพบกับ Siampitbullclub นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับนะก็จะ มา อธิบายนะผมขั้นตอนนะผมการสมัครประกวดนะผมกับสมาคมชมรม tpkc นะครับนะว่าขั้นตอนนะครับผมเขาทำยังไงกันบ้างนะครับนะ ก็เล่าจากประสบการณ์นะครับผม อ่า อ๋อตรงไหนดีทำไมมันย้อนแสงอย่างนี้ พอได้พอได้ ตรงนี้แล้วกันครับ อ่าครับผมก็เล่าจากประสบการณ์นะผมจากการเคยไปประกวดนะผมกับสมาคม tpkc นะครับผมตั้งแต่แรกๆเลยนะผมตั้งแต่ อ่าเริ่มการจัดประกวดนะครับนะครั้งแรกที่ผมพาไปนะผมผมพา อ่าโอเพ่นไปนะผมนี่ นู่นครับ นี่คือตัวแรกนะผมตัวแรกที่ผมพาไปที่อยู่รูปที่อยู่กับฝาผนังนะครับเนี่ยครับ ผมทำโลโก้ไว้นะครับนะนี่คือตัวแรกนะครับ อ่านั่นแหละครับเพื่อนก็คือตัวแรกที่ผมพาไป อ่า ประกวดนะครับนะก็คือโอเพ่นนะครับนะ ก็ เขาเริ่มประกวดตั้งแต่ สองพันสิบแปด นะครับผมตอนนั้นโอเพ่นได้ ได้ที่สามนะครับผมได้ที่สามก็เนี่ยถ้วยแรกๆจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นี่สวยครับเป็นเหรียญตอนนั้นผมได้ที่สามนะครับผมได้เหรียญทองแดง เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ สวยนะครับเนาะ สมัยก่อน ได้มาสามเหรียญนะครับผมสามเหรียญเพราะว่าผม ประกวดหลายรอบนะผมไปหลายรอบ วันไหนลางานหรือว่าติดธุระก็ไม่ได้ไปนะผมก็ถ้วยตอนนี้มีทั้งถ้วยใบใหญ่แล้วก็เป็นเหรียญอย่างนี้นะครับก็ประมาณ ประมาณเจ็ดถ้วยนะครับนะก็ประมาณนี้นะผมเพราะว่าไม่ได้ไปแบบทุกครั้ง นะครับผมก็วันไหนว่าง ช่วงช่วงปีไหนว่างผมก็ไปนะครับนะ ก็ไปร่วมกิจกรรมกับทาง tpkc นะครับนะ ก็อีกหนึ่งเสียงเล็กๆนะครับ ที่จะออกมาบอกนะผมวิธีการ สมัครนะผมมันสมัครง่ายๆนะผม ก็ขั้นตอนนะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็มาดูขั้นตอนการสมัครนะครับ พี่ๆน้องๆก็ทักเข้าไปใน เพจชมรม tpkc นะผมแล้วก็ ยื่นใบสมัครนะครับผมแบบฟอร์มที่เขาให้มานะผมตามลักษณะรุ่นตามลักษณะสายพันธุ์นะครับ เราก็กรอกไปเลยครับผม ชื่อเรานะครับผมไอชื่อชื่อน้องหมาชื่อน้องหมาชื่อเรารหัสใบเพชรนะครับผมวันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดนะครับผมแล้วก็ ลักษณะสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็ลงรุ่นอะไรก็ พี่ๆก็ติ๊กไปเลยนะครับผมเนี่ยผมขึ้นตัวอย่างให้ดูจะเป็นแบบนี้อันนี้ของผมนะ อ่านะผมก็จะชาพาชาดำไปนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็อ่า ส่งสลิปนะผมส่งสลิปในการสมัครนะผมเพราะว่าเขาจะเปิด เปิดหมายเลขบัญชีไว้ในไว้ไว้ไว้ในใบสมัครนะครับเนาะให้เราโอนไปเลยมันจะได้สะดวกพอไปถึงหน้างานพอไปถึงหน้างานเราก็แค่ไปแจ้งชื่อนะผมแล้วก็รับหมายเลข รับหมายเลขเบอร์ประกวดนะครับนะรับหมายเลขเบอร์ประกวดมาแล้วเราก็ต้องรอจากนั้นเราก็ต้องรอ รอตามรุ่นประกวดนะครับนะแนะนำให้ไปก่อนเวลาหน่อยนะครับ นะเราจะได้ ข้อดีอย่างหนึ่งไปก่อนเวลาเราจะได้พาน้องหมามันเดินเดินเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยให้ให้มันชินเสียงลำโพงให้มันได้ยินเสียงผู้คนให้มันได้ยินมันได้ทำให้มันได้ชินแบบ สภาพแวดล้อมเวลามันมันมองมองหน้ามองหลังพอมัน คุ้นแล้วนะพอมันคุ้นแล้วมันก็จะปรับตัวได้นะผมจาก จากที่ว่ากลัวๆจากที่ว่าไม่เคยเจอกับ สภาพแวดล้อมนะผมณ หน้าที่นั้นนะผมหน้าที่ประกวดนะผมเพราะว่าเขาจะจัดอยู่ในห้างนะครับนะมันก็จะเสียงแบบ ก้องก้องเสียงลำโพงเสียงคนคุยกันนู่นนี่นั่นครับผมเยอะแยะนะครับนะก็แนะนำให้ไปก่อนนะผมเราจะได้ไปปรับน้องหมาได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าถ้าไปถึงปุ๊บเอออีกประมาณยี่สิบนาทีลงประกวดนะหมามันก็ตื่นแน่นอนครับผม นะ อันนี้ผมก็ จากประสบการณ์นะผมอาจจะไม่เคยได้ถ้วยพระราชทานนะผมอาจจะไม่เคยได้แบบที่หนึ่งตลอดนะครับผมส่วนใหญ่ก็ ขอให้แต่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะผมก็ดีใจแล้ว แต่อันนี้ผมก็เอามาแชร์แล้วมาพูดคุยกันเนาะครับเนาะว่า ขั้นตอนการสมัครมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็มีแค่นี้ที่ผมบอกไป นะครับนะ ก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะผมสำหรับการไปประกวดนะครับนะ อันนี้ รางวัลแรกนะผม ที่ผมไปประกวด รางวัลแรกของ tpkc นะครับ ก่อนหน้านี้ผมที่ผมเคยพาลงประกวดนะมันจะเป็นของไลออนนะครับนะ ของไลออนสมาคมชมรม ขอนแก่นนะครับผมอันนั้นคือถ้วยแรกอันนี้ผมไม่ได้เอามาโชว์ อันนี้เอามาดูตัวอย่างเฉยๆว่า tpkc เขาเริ่มจัดตั้งแต่ สองพัน สิบแปด นะครับผม สองพันสิบแปด ก็ถือว่านานมากนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมสำหรับการ ขั้นตอนของการสมัครประกวดนะครับผมอย่าลืมส่งสลิปด้วยนะครับผมนะแล้วก็แจ้งเขาด้วยนะครับผมขั้นตอนก็มีประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้าว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ สวยครับอันนี้ เป็นแบบนี้ครับ ไปแล้วครับผมไปแล้ว